สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft ที่แย่ที่สุดในโลกโอเคเป็นยังไงป่ะ เว้ย มันเกิดดูดิ โอ้ ไม่มันกระตุกนิดหนึ่งวะขอโทษขออภัยผู้ชมขอ อันนี้อ่าอันนี้เปล่าวะเออแต่เป็นอันนี้นี่เองเราแม่งโคตรกระตุกทำไม วิ โอเค ฮึมฉันอยู่ในเกม เว้ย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 ซอมบี้ จากไหน เออ อู้ เฮ้ยซอมบี้ไม่แพ้แดด โอ้โหและมีหลายตัว โอ้และกัดกูข้างหลัง เออนี่คือไม้ครับ โอเค ภาพแบบเออโอเคผมปรับไลท์นั่นเองโอเคผมแบบปิดเลย มา วิ เนี่ยฮ่าอยู่ในเกมไม่ครับจริงแล้ว เอ้า อ๋อ คืออะไรเนี่ยสปอร์ซอมบี้เออเกือบลืม อ่ามาแล้ว ฮะ ทำไมมันมืดไปจังวะแปลกๆอ่า ฮึบ ฮึบโอ้ยมันขึ้นยากจังวะ มีขวานด้วยขุดก่อน อุ้ย เฮ้ยเหมือนล้มอ่ะ เฮ้ยมีปืนอ๋อปลด ยิงใส่ โอ้เกินเกมไม่ครับสมจริงแต่ว่าเออ เขาว่าเวอร์ชันที่แย่ที่สุด มันหมายความว่าอะไรวะ ในเกมนี้คือไม่ครับอือสมจริงแล้วมีอากาศมืดด้วย โอเค อ่าฮะ โอเคเป็นเนื้อขอขออนุญาต อ่า โอเคครั้งนี้ผมจะมาเอาตัวรอดจากซอมบี้ให้ได้เลย ว่ามามีกี่ตัวผมฆ่าด้วยดาบมันนั่นแหละดาบผมนั่นแหละดาบผมนั้น ฆ่าอะไรได้หมดเลย เวลาผม ซอมบี้ โอเคโอเคตอนนี้เช้าซอมบี้ไม่มีมะ ไม่มืดไปจังวะ อ่าลองดู เอามืดไวจัง โอเควันนี้ผมเอาตัวรอดก่อนเดี๋ยวนึง เกมไม่คาบอีกแล้วเหรอเออผมเกือบลืมนึก เอา ซอมบี้ผมไม่ติด สิบสองตัวเหมือนเดิม โอเคเอาไหมเอาไหม กูถ่ายคลิปอยู่ ไม่ได้ เออ อ๋อฉันอยากจะกินแกให้ได้ โอ้ระวังนะซอมบี้ เอ้ยยิงแม่ง โอ้แล้วโหและดักกู อือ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  อาร์ พี จี ไม่ใช่ว่าไม่ใช่แล้วคนละเกม อุ้ย มืดแล้วด้วย โอ้โหโอ้มันเกิดสปอน ตัวโอเคมันดูโอเค ตัวหนึ่ง เอ้ย ฆ่าด้วยดาบเออฝันที่หนึ่งเอ้ย เอ้ย เออเออ โย่ โอ้ เอ้ย เออ โอ้ทีเดียวกูตาย เออ เออ ไม่เออ เออ โอ้ทีจะตาย ไม่ไหวละรีบหนี เออ ฮึบ รีบหนีจากที่นี่เดี๋ยวนี้ โอเคอันนี้เตรียมปืนไว้ก่อน ฮึบ นี่เดี๋ยวนี่ผมเล่นเกมอะไรอยู่นี่ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เหนื่อยฮึ ฮึบ โอ้และเกิดสปอนเก่ากูจริง เออ หนึ่งดอกเออเอ้ยยังไม่โดน มองข้างหลัง โอเค เข้าหมอง โอ้ เช้าแล้วแต่ว่าเออโหมดอะไรเนี่ย เออ เออเออยิงให้ตายยิงให้ตาย โอ้โห ไม่โหดจังวะ เนี่ยมันไม่ให้กูแม่งสร้างบ้านเลย โอเค ดัก โอ้ดักไม่ได้ด้วยโดด เช้าแล้ว เออ ต่อโหถ้าแกเออเออเออตาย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  ไอ้ที่เดียวผมตาย เออ โอเคถ้าผมตายผมจะปิดคลิปเลยแต่ว่าผมไม่ว่างจริงๆนั่นแหละมันไม่มีอะไรจะถ่าย เดี๋ยวตัวรอดให้ได้ถ้าผมตายแล้วผมจะปิดคลิปเลย ห้ามตายเร็วสิวะอย่าห้ามมักตัวเองตาย เออเอ้ย เออ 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 แล้วทำอะไรกูเนี่ย โอเค ไอ้ชมวันนี้อ๋อผมขอขอดูตาไปก่อนนะครับวันนี้ผม พักแค่นี้ครับวันนี้ครับบ๊ายบาย